สวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กับ BNX2 นะครับคลิปวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีนั่นเองนะครับผมของเครือข่าย True Move นะครับสำหรับใครนะครับผมที่สนใจอยากสมัครเน็ตดูนะครับสามารถดูคลิปนี้แล้วก็กดตามได้เลยนะครับย้ำได้เลยนะครับผมว่าฟรีนะครับสมัครได้แบบไม่ต้องเสียเงินเองนะครับเดี๋ยวเรานะครับผมไปดูเน็ตฟรีกันเลยนะครับผมมาอัปเดตให้ใหม่ล่าสุดในตอนนี้เลยนะครับผมสำหรับโปรเน็ตของเครือข่าย True Move นั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมอาจจะได้เป็นแค่บางเบอร์หรือว่าบางซิมเท่านั้นนะครับผมแนะนำให้ทุกคนกดสมัครให้ครบทุกตัวไปเลยนะครับผมหวังว่าจะมีสักตัวที่ใช้ได้กันนะครับคลิปวันนี้มีทั้งหมดอยู่ที่แปดตัวเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูเน็ตตัวแรกกันได้เลยนะครับ สำหรับเน็ตตัวแรกนะครับผมกดดอกจันนะครับ เจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจัน เจ็ดแปดศูนย์สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นเน็ตหนึ่งกิกนะครับสามารถใช้งานได้นะครับผมก็คืออยู่ที่ เจ็ดวันเองนะครับผม ที่สำคัญนะครับผมเป็นเน็ตแบบไม่ลดสปีดด้วยนะครับลองกดสมัครกันดูได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวที่สองกันบ้างนะครับผม สำหรับตัวที่สองกดดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจัน เจ็ดหนึ่งหกสี่สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตนะครับผมให้มาอยู่ที่สิบกิกเลยนะครับสามารถใช้งานได้นะครับผมก็คืออยู่ที่ ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับที่สำคัญก็คือได้โทรฟรีมาด้วยนะครับผมหนึ่งร้อยนาทีนะครับตัวนี้โคตรคุ้มเลยนะทุกคนผมแนะนำให้ลองกดสมัครไปเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูตัวที่สามกันบ้างนะครับสำหรับเน็ตฟรีตัวที่สามนะครับ สำหรับตัวที่สามนะครับผมกดดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันสองดอกจันหนึ่งสี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับผมเน็ตสามร้อยยี่สิบ เอ็ม บี นะครับสามารถใช้งานได้อยู่ที่ หนึ่งวันนั่นเองนะครับผมลองกดสมัครกันดูได้เลยนะ เดี๋ยวเราไปดูตัวที่สี่กันบ้างนะครับ สำหรับตัวที่สี่นะครับผมกดดอกจันนะครับ แปดเจ็ดแปดดอกจันศูนย์เก้าแปดสามสี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับผมก็เน็ตสามร้อยยี่สิบ เอ็ม บี นะครับสามารถใช้งานได้นะครับทุกคนก็คืออยู่ที่หนึ่งวันนะครับผมที่สำคัญก็คือเป็นเน็ตแบบไม่ลดสปีดด้วยนั่นเองนะเดี๋ยวเราไปดูตัวที่ห้ากันบ้างนะ สำหรับตัวที่ห้านะครับผมกดดอกจัน แปดเจ็ดแปดดอกจัน ศูนย์เก้า แปดสองสี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับผมเน็ตนะครับผมสามร้อยยี่สิบ เอ็ม บี สามารถใช้งานได้นะครับทุกคนก็คืออยู่ที่หนึ่งวันนะครับลองกดสมัครกันดูได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวที่หกกันบ้างนะครับ สำหรับตัวที่หกนะครับผมกดดอกจัน แปดเจ็ดแปดดอกจัน ศูนย์ เก้า เจ็ด หก สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นเน็ตนะครับ อยู่ที่ สิบ เอ็ม บี นะครับผมสามารถใช้งานได้อยู่ที่ หนึ่ง วันนะครับ ถ้าหมดแล้วก็จะหมดเลยนะครับ ลองกดสมัครกันดูได้นะ เดี๋ยวเราไปดูตัวที่ เจ็ด กันบ้างนะครับ สำหรับตัวที่ เจ็ด นะครับผมก็จะเป็นแลกวันใช้งานเพิ่มแล้วกันนะครับผมกดดอกจัน แปด เจ็ด แปด ดอกจัน แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับผมก็จะแลกวันใช้งานได้นะครับ อยู่ที่ สามร้อยหกสิบห้า วันหรือว่า หนึ่ง ปีเลยนะครับ ซิมใครที่ใกล้หมดอายุนะครับ ผมแนะนำกดตัวนี้ไปเลยนะครับ ผมไม่ต้องเติมเงินนะครับ ที่สำคัญได้ฟรีด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูตัวสุดท้ายกันบ้างนะครับ สำหรับตัวสุดท้ายกดดอกจัน เก้า สาม ห้า นะครับ ดอกจัน เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับผมได้โทรฟรีนะครับผม สามสิบ วันนะครับ ก็นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการรับเน็ตในแอปของ True กันบ้างนะครับสำหรับใครที่สมัครไม่ได้เลยนะครับ ที่สมัครไม่ได้นะครับ เราสามารถเข้ามาในแอป True นะครับผมล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มากดสิทธิพิเศษนะครับผมกดตรงนี้นะครับ True Point แลกเน็ตนะครับ ใครที่มี Point นะครับ เราสามารถเอามาแลกเน็ตได้แบบฟรีเลยนั่นเองนะครับผมตรงนี้นะครับ ก็มีหลายแบบนะครับผมมีแบบไม่จำกัดเวลาไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับผมสามารถมาแลกตรงนี้แลกได้ทุกคนได้จริงแน่นอนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับแต่ผมมาอัปเดตให้ใหม่สำหรับรหัสเน็ตฟรีนั่นเองนะครับทุกคนกดติดตามไว้ด้วยนะครับใครได้ตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกให้ด้วยนะครับ